ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินผล การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้าผู้รับการประเมินนายประสิทธิ์ทิพย์สิงห์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาขาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้าขออนุญาตนำเสนอข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ตามวิธีการประเมินผล การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบบสรุป ตามหัวข้อ แก่คณะกรรมการการประเมินดังนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านายประสิทธิ์ทิพย์สิงห์ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ที่อยู่ปัจจุบันบ้านสันติสุข เลขที่ ห้าทับสอง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ สถานภาพทางครอบครัว สมรสกับนางพันนีทิพย์สิงห์ มีบุตรธิดา ด้วยกันจำนวนสองคน ประสบการณ์การทำงานเป็นช่างไม้ รับเหมาทั่วไป ทำไม้กวาดดอกหญ้า ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จนได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประวัติทางการศึกษาและการอบรม จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านโพนาดี ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และ หก ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาวง จบหลักสูตร กำนันผู้ใหญ่บ้าน รุ่นที่ สามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจบหลักสูตร ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ชรบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รุ่นที่ หนึ่ง ผลงานในการปฏิบัติหน้าที่ตำบลกุดปลาค้าว ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน กม และอื่นๆ ดำรงตำแหน่งเป็นประธาน กลุ่มข้าวเหนียวเขาวงบ้านสันติสุข ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนกุดปลาค้าวราชบำรุง ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน ประวัติความเป็นมาของบ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แยกมาจากบ้านสง หมู่ที่ สี่ ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีผู้ใหญ่บ้านดำรงตำแหน่งที่ผ่านมา ดังนี้ หนึ่ง นายวิไล กุดระแสงดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง นายนิกร สุรำนาจดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม นายประสิทธิ์ ทิพย์สิงห์ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ด้านการประกอบอาชีพบ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ทำการเกษตร ทำนาในฤดูฝน ซึ่งเป็นอาชีพหลัก โดยส่วนมากพันธุ์ข้าวเป็นข้าวเหนียว พันธุ์กอเดียว และกขหก ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่มีชื่อเสียง และมีคุณภาพระดับประเทศ เป็นข้าวชาติพันธุ์ ลักษณะข้าวเหนียว ชาวง ขาวหอมอ่อนนุ่มอร่อย ส่วนน้ำสำหรับประชาชนที่ใช้ได้ในการอุปโภค และบริโภคภายในหมู่บ้าน จะใช้น้ำประปาของหมู่บ้าน น้ำประปาส่วนภูมิภาค น้ำบาดาล มีการเลี้ยงสัตว์ทอผ้า และจะรับจ้างในเมือง เป็นอาชีพนอกฤดูการทำนา ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือ การเกษตรทำนา อาชีพรอง เลี้ยงสัตว์ และทำสวน ด้านวัฒนธรรมประเพณี ตำบลกุดปลาค้าว เป็นชุมชนผู้ไทยที่มีภาษาผู้ไทย และดำเนินชีวิตโดยวิถีประเพณี ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ ด้านการบริหารการปกครอง บ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ คณะกรรมการหมู่บ้าน ดังนี้ หนึ่ง นายประสิทธิ์ ทิพย์สิงห์ประธานกรรมการ สอง นายสมพัฒน์ พันคุ้มเก่า รองประธานกรรมการ สาม นายชอบเสรีฤทธิ์กรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิประธานกองทุนหมู่บ้าน สี่ นายนิกร สุรำนาจกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิ ห้า นางปียา สิมสิมประธาน อสม หก นายวรสาร ศรีหาพล กรรมการ เจ็ด นายบันเทือง ศรีหาพลกรรมการ แปด นายใจดี เสรีฤทธิ์กรรมการ เก้า นายอำนวย เหลือผล กรรมการ สิบ นางสัญญา ศรีหาพล กรรมการ สิบเอ็ด นายฉลองรัตน์ โวหารคล่อง กรรมการ สิบสอง นายปานทอง แสนมาโนชกรรมการ สิบสาม นายจุลา จิตสงวนกรรมการ และ สิบสี่ นางสาววาสนา พิกุลทอง กรรมการและเลขานุการ อาณาเขตของบ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว มีเขตพื้นที่ติดต่อ ด้านทิศตะวันออก ติดเขตแนวภูเขา อำเภอดงหลวง และบ้านทุ่งกระเดา หมู่ที่ ห้า ด้านทิศใต้ ติดเขตบ้านสุกเกษม หมู่ที่ สอง และบ้านทุ่งกระเดา หมู่ที่ ห้า ด้านทิศเหนือ และทิศตะวันตก ติดเขตบ้านสง หมู่ที่ สี่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร บ้านสันติสุข หมู่ที่ เจ็ด มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน ประชากร ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า คน เป็นเพศหญิง สองร้อยยี่สิบสอง คน เป็นเพศชาย สองร้อยสิบสาม คน และมีผู้สูงอายุมากถึง เจ็ดสิบสาม คน คุณลักษณะเฉพาะบุคคลหนึ่ง ด้านบุคลิกลักษณะ ข้าพเจ้าเป็นบุคคลที่ไม่เสพยาเสพติด เช่น บุหรี่ สุรา ไม่เล่นการพนัน ยึดถือศีลห้าในการดำรงชีวิต ให้ความสำคัญต่อครอบครัว มีเหตุผลใจกว้าง และรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นเสมอ มีความกระตือรือร้นในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในชุมชน เช่น ช่วยแก้ปัญหา และพัฒนาสภาพแวดล้อมของบ้าน ชุมชนวัด และโรงเรียนให้มีความสุข และเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ช่วยไกล่เกลี่ยคดีความต่างๆในชุมชน ยอมรับเสียงส่วนมาก เคารพเสียงส่วนน้อย เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางการเมืองการปกครอง เช่น การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้ความสำคัญต่อหลักนิติธรรม แสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นำความรู้ทักษะ ความสามารถที่มีอยู่มาบูรณาการในการบริหารงาน ปฏิบัติงาน ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ จนเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ หรือประชาชนในชุมชน สอง ด้านการส่งเสริมความสามัคคีปรองดอง สมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ข้าพเจ้าสร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน รวมทั้งส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณี ในท้องที่เช่น ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ลอยกระทง บุญกองข้าว บุญกฐิน บุญประจำปี ส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสา เช่น ผู้นำชุมชน อสม ออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างต่อเนื่อง และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในโอกาสสำคัญต่างๆ ส่งเสริมการทำบุญ โดยการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้ประชาชนรับทราบ สาม ด้านประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุม และกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนัน ผู้ใหญ่บ้านข้าพเจ้า ไม่เคยมีประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุม และกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะเป็นผู้ตั้งมั่นในความดี เป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่ลูกบ้านเสมอมา ส่วนผลการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าได้จัดทำสรุปเป็นรูปเล่มเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าจึงขออนุญาตให้คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน เปิดพิจารณารูปเล่มดังกล่าว และหากมีข้อสงสัยหรือประเด็นใดที่ต้องการซักถาม ข้าพเจ้ายินดีตอบคำถามของคณะกรรมการทุกท่าน สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้า นายประสิทธิ์ ทิพย์สิงห์ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านสันติสุข หมู่ที่เจ็ด ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีสิ่งใดที่ผิดพลาด ข้าพเจ้าต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบพระคุณครับ